แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือบทความ สคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ในหัวข้อ ประเทศไทยกับ F-35A ปี 2025 ความฝันความท้าทายและความจริง สำหรับช่อง Thailand Tayyara 78 ในเวอร์ชั่นภาษาไทย ขีดขีดขีด หัวข้อ ประเทศไทยกับ F-35A ในปี 2025 ความฝันความท้าทายและความจริง ขีดขีดขีด บทนำ ใส่ภาพหรือคลิป F-35A โชว์บินในไทยเช่นงานวันกองทัพอากาศไทย 88 ปี มากกว่า นี่คือท้องฟ้าประเทศไทยในปี 2025 เสียงเครื่องยนต์คำรามของยุคใหม่ F-35A Lightning II ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกของเทคโนโลยีทางทหาร และวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับความจริงเบื้องหลังข่าวลือว่า F-35A จะมาไทยหรือไม่ พร้อมเจาะลึกแผนของกองทัพอากาศไทย กับเส้นทางอันซับซ้อนของเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ ขีดขีดขีด F-35A คืออะไร เครื่องบินขับไล่เจเนเรชันที่ 5 จากสหรัฐอเมริกา มีความสามารถล่องหน stealth เซ็นเซอร์ล้ำสมัยและทำภารกิจได้ทั้งรุกและรับ รุ่น A เป็นแบบขึ้นลงทางราบใช้ในกองทัพอากาศของหลายประเทศ ทำไมหลายประเทศอยากได้ F-35A มองไม่เห็นด้วยเรดาร์ เซ็นเซอร์ตรวจจับล้ำหน้า ทำงานร่วมกับเครื่องบิน ระบบอื่นได้แบบ Network Warfare เหมาะกับสงครามอนาคตที่ใช้ข้อมูล ความเร็วและเทคโนโลยีสูง ขีดขีดขีด ประเทศไทยสนใจ F-35A จริงหรือ กองทัพอากาศไทยแสดงความสนใจ F-35A หลายครั้ง แผนเดิมเสนอขอจัดซื้อ 2 ลำก่อนจากนั้นค่อยขยายเป็นฝูง 12 ลำ ภายในปี 2034 มีการยื่นของงบประมาณ 7.38 พันล้านบาทเพื่อจัดซื้อเบื้องต้น มากกว่าแต่อเมริกาจะขายหรือไม่ แล้วเราพร้อมหรือยัง ขีดขีดขีด ปัญหาและอุปสรรค 1. อเมริกายังไม่อนุมัติการขาย สหรัฐอเมริกาปฏิเสธคำขอจัดซื้อ F-35A โดยให้เหตุผลว่า ไทยยังไม่พร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน ปัญหาการฝึกนักบินช่างซ่อม กังวลเรื่องความปลอดภัยของเทคโนโลยีล้ำสมัย 2. งบประมาณและค่าใช้จ่ายระยะยาว F-35 ไม่ใช่แค่เครื่องบินแพงแต่ค่าบำรุงรักษาแหล่งซ่อมการฝึกระบบความปลอดภัยและอื่นๆล้วนใช้เงินจำนวนมากต่อเนื่อง 3. เวลา ถ้าสหรัฐอเมริกาอนุมัติวันนี้เครื่องบินก็ยังต้องใช้เวลา 7-10 ปีกว่าจะเข้าประจำการ ต้องสร้างศูนย์บำรุงระบบสื่อสารลับลานจอดพิเศษและอื่นๆอีกมาก ขีดขีดขีด แล้ว F-35A เคยมาไทยไหม เคย ปี 2024 F-35A ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกามาลงที่กองบิน 1 นครราชสีมา ร่วมซ้อมรบโคฟไทเกอร์ 2024 และยังมีโชว์บินในงานวันกองทัพอากาศ 88 ปี มากกว่าแต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่โชว์ ไม่ใช่การซื้อหรือประจำการในไทย ขีดขีดขีด ทางเลือกอื่นของไทย เมื่อ F-35A ยังไม่แน่นอนไทยจึงหันไปหาเครื่องบินรุ่นอื่น เช่น JAS -39 Gripen E F จากสวีเดนเทคโนโลยีล้ำซ่อมง่ายใช้งบพอดี ไทยเคยใช้กริเพนรุ่นเก่ามาแล้วและกำลังเจรจาซื้อเพิ่มอีก 4 ลำ ขีดขีดขีด แล้วอะไรต้องเกิดขึ้นเพื่อให้ F-35A มาจริง 1. สหรัฐอเมริกาต้องอนุมัติขายพร้อม Export License 2. ไทยต้องเตรียมงบหลักหมื่นล้านไม่ใช่แค่ซื้อแต่รวมถึงฝึกซ่อมรักษา 3. พัฒนาฐานบิน สร้างศูนย์ซ่อมบำรุงเฉพาะ F-35 4. ฝึกนักบินและเจ้าหน้าที่แบบลึกมาก 5. ทำระบบสื่อสาร Data Link แบบลับขั้นสูง เพื่อความปลอดภัยของเทคโนโลยี ขีดขีดขีด เส้นเวลาโดยประมาณ ถ้าเริ่มตอนนี้มีโอกาสได้ F-35A ภายในปี 2032 ถึง 2035 แต่ถ้ายังไม่อนุมัติหรือไม่มีความพร้อมก็อาจจะแค่ความฝัน ขีดขีดขีด ข้อดีของ F-35A เทคโนโลยีล้ำโลก ล่องหน ตรวจจับศัตรูจากระยะไกล เพิ่มศักยภาพกองทัพไทยสู้ได้ในทุกระดับ ใช้ได้นานหลายสิบปี ข้อเสีย ค่าใช้จ่ายสูง ต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาเรื่องอะไหล่ซ่อมบำรุง ต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างเดิมของกองทัพอากาศ เสี่ยง ไม่อนุมัติขาย หากมีปัญหาด้านการเมืองหรือความปลอดภัย ขีดขีดขีด สรุป มากกว่า F-35A เป็นเครื่องบินที่หลายประเทศอยากได้ ประเทศไทยก็เช่นกันแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ปี 2025 คือจุดเริ่มต้นของฝัน แต่ต้องรอการอนุมัติโครงสร้างพื้นฐานและงบประมาณ ทางเลือกที่มีอยู่ตอนนี้กริเพนอาจจะเป็นทางออกระยะสั้นที่คุ้มค่ากว่า ขีดขีดขีด แนวคิดสำหรับช่อง Thailand Tayyara 78 ใส่คลิปโชว์บิน F-35 ในไทย โคบไทเกอร์ งานกองทัพอากาศ ทำเทียบ F-35A vs Gripen ถามผู้ชม มากกว่า คุณคิดว่าไทยควรซื้อ F-35A หรือไม่ หรือควรเลือกตัวเลือกอื่น ทำโพลหรือ Q และ A เพื่อสร้าง Engagement ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้ผมช่วยเขียนสคริปต์เต็มแบบพากย์เสียงบวกใส่ภาพประกอบที่แนะนำสำหรับ YouTube วิดีโอพร้อมความยาว เวลาบอกได้นะครับ ต้องการไหมครับ